เว้ยไม่มีอะไรน่ากินเลยเว้ย เดินมา10กว่านาทีสองตู้แช่ของเวฟหน้ากูแข็งกว่าเกี๊ยวกุ้งแล้วนะคิดอะไรไม่ออกเลย ไปดีกว่ากู เอาน้อง จะไปไหน กลับบ้านครับ ตัวเปล่าอ่ะ ใช่ครับ ไม่รู้จะกินอะไรวสองวสองหลังเชลฟ์อยู่ไหม มีลูกค้าคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย เดินเข้ามาอยู่ในร้านร่วม10 นาที แต่ไม่มีอะไรเอาออกไปเลย สักครู่นะน้อง ผมแค่ไม่ได้ของอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะ เพราะทุกคำที่น้องพูด อาจจะเป็นพยานหรือหลักฐานในชั้น2ได้ ชั้น3หรือเปล่า ชั้น2คืออะไรพี่ โกดังไง ข้างบนชั้น2เผื่อน้องติดอะไรไป จะได้เช็คสต็อกถูก ทุกหน่วยพร้อม ขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นน้องดุ้มๆมามองของในร้านมาหลายนาทีแล้ว คิดจะทำอะไร ผมหิว แต่ผมไม่รู้จะกินอะไร แซนด์วิชแฮมชีสก็กินจนเบื่อแล้ว ผมอยากเปลี่ยนบ้าง แต่สุดท้ายก็เลือกไม่ได้อยู่ดี พี่ก็รู้ว่าชั้นของเวฟมันตัดสินใจยากกว่าสอบเข้ามหาลัยอีกนะพี่ทีมรักษาความปลอดภัยชุด A พร้อม เช็คทะเบียนรถน้องคนนี้ด้วย แล้วทำไมน้องไม่เลือกจะหยิบแซนด์วิชแฮมชีสไปก่อนล่ะ อย่างน้อยก็ play safe เพราะก็กินทุกวันทำไมเลือกออกมาตัวเปล่า ก็ผมเบื่อ ผมไม่อยากกินมาแล้ว <laughs> พี่ก็รู้แดกชีสทุกวันแม่งเลี่ยนนะพี่ อย่าเถียงเจ้าหน้าที่ พนักงาน ว่ามาจักรยานเหรอเช็คสภาพยางกับตัวตะกร้าหน้าซะ ถ้าเจออะไรพิรุธยึดให้หมด นั่นปลาร้าแม่ผม ผมปั่นไปซื้อหน้าปากซอยตั้งไกลยึดทำไมเนี่ย น้องหยุด น้องเป็นผู้ต้องสงสัย น้องไม่มีสิทธิ์นะ อะไรวะจะไปกันใหญ่แล้ว ผมแค่ไม่รู้จะซื้ออะไรกินในมินิมาร์ทเลยจะเดินออก ผมผิดอะไรเนี่ย น้องอยู่เป็น10 นาที มันจะไม่มีได้ไง ออกมาตัวเปล่าไม่ได้ อย่างน้อยหมากฝรั่งสักกล่องก็ยังดี นี่ไม่เอาอะไรเลย เอ้าไอ้เหี้ยมาร้านทุกครั้งต้องซื้อทุกครั้งเลยเหรอไอ้เด็กเล่นอาจจะตาซ็อกเกอร์เป็นชั่วโมงไม่ไปกลับมานะ เรียกกำลังเสริมเรียกกำลังเสริมโซนหนังสือเป็นข้อยกเว้นน้อง เพราะเราเห็นกันชัดๆว่าเขาแค่เข้ามาอ่าน อ่านจบเขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว หรือไม่แม้แต่ขโมย มาเรียงขอ2กองร้อย เดี๋ยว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 พี่จะเรียกใครนักหนาวะเนี่ยโอเคพี่โอเค ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ ผมไม่มีอะไรหยุด เอามือออก จะทำอะไรอ่ะให้ผมเดินออกก็ได้ มีเซ็นเซอร์นี่ถ้าผมขโมยจริงมันจะตีดตีดตีดไง สัญญาณมันไม่ดังหรอก มันแค่หลอกเด็กวสองวสองทีไม่ได้การแล้วเรียกหน่วยลิงสมัยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหอมาให้หมดหอเลยเหรอ เดี๋ยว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 อะไรกันวะเนี่ยคิดจะออกจากร้านตัวเปล่างั้นเหรอ มึงเสร็จแน่วันนี้ ไม่ได้ขโมยผมไม่ได้ขโมยผมแค่น้องผมไม่ได้ขโมย น้อง น้องเป็นไรครับ กูเหมาพี่ กูเหมาหมดร้านเลยพี่ อะไรวะ